คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ Shanghai Disneyland นั่นเอง ดูพี่เนทดูพี่เนทพี่เนทก็คนเดียว โอ้ย เร็ว Happy birthday Happy birthday Happy birthday กลับมาพบกับช่อง Earn Together นะคะ ก่อนดูคลิปนี้ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ Shanghai Disneyland นั่นเอง ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 ของเอิร์นแล้วที่มานะคะ happy มากๆ ดีใจมากๆ ก็ซื้อตั๋วไปแล้ว แล้วก็ซื้อ fast pass แบบ 6 เครื่องเล่น จะเข้าไปดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้เรามาฉลองวันเกิดเอวาด้วย เพราะตรงกับวันที่ 10 มีนาตรงกับวันเกิดเอวาเป๊ะๆเลยเดี๋ยวมาดูเซอร์ไพรส์กันว่าเรามีอะไรให้เอวากันบ้างในคลิปนี้นะคะ เพราะคนหนาวกูก็สู้ นี่นะคะ Disneyland แรกกับพี่วินนั่นเองที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ต้องเหลือญี่ปุ่นเหลือปารีสเหลืออเมริกา เหลือฮ่องกง นี่ดีใจมากเย้ นี่เจ้าของวันเกิดนะคะ จะได้ของขวัญจากดิสนีย์ด้วยเย้ โอ้ยเฮ้ยน่ารักมากอะ
ส่งยี่ 快乐生日快乐
สำหรับคนที่เป็นวันเกิดนะไม่วันเนี่ย
แล้วที่ก็ติดทุกคนนี้ทุกคนก็จะ happy birthday หนูนะคะ
ต้องติดตรงนี้แหละ
ติดตรงนี้ดีกว่าบ้าติดตรงนี้
แต่ว่ามันต้องเขียนชื่อด้วยอะแล้วก็วันที่อะ
ไหนเอวาขอดูหน่อยชี้ให้ดูนะเฮ้ยน่ารักมากอยากได้บ้างอะ
เขาบอกว่าจะได้สิทธิพิเศษเยอะอยู่นะคะหมายถึงว่าจะมีขนมฟรี
AVA
แบบนั้นหนูอย่าเพิ่งขยับ
Behind the scene เย้ happy สุดๆ happy มากค่ะทุกคน
อันนี้ใส่กับใคร
ว้าวน่ารัก ชอบมากชอบมากอินมากจะร้องไห้แล้ว บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะกำลังจะไปเล่น Pirate of the Caribbean นะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ใน Fast Pass นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแนะนำต้องเล่นนะคะ เครื่องเล่นนี้ เครื่องเล่นแรก Pirate เย้
好了，我们现在就去抢戴维政府的沉没宝藏。啊，对了，我一直在说我们，其实是你们。
นี่เป็นจีนสเปโร่
พวกเรายิ้มกันแบบมองมันมากพี่บอก
แล้วพี่ตั้งใจดูมากเลย
พี่อยากมองหนูพี่
ตึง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 
พี่มันเกิดได้
วันเกิดเอวาได้สติกเกอร์เชี่ยไหนโชว์หน่อยเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เชี่ยบอกเขา แล้วก็เขาบอกว่าจะมีขนมที่ได้ฟรีด้วยนะแล้วเราจะไปหาร้านนั้นกันว่าร้านไหนที่เขาให้ขนมฟรีนะคะ
นี่พี่วินซื้อไอติมพี่หยอมซื้อเหมือนกันนะคะ
แกะไม่ออกอีกแล้ว วินซื้อให้ เป็นช็อกโกแลต
จริงเหรอ เฮ้ยอร่อยไหมอร่อยไหม
เขาบอกว่าอร่อยอร่อยจริงป่ะ
อร่อยมากปะ อร่อยจริงทุกคนอันนี้อร่อยจริงต้องมาซื้อนะคะอย่างนี้
ไอ้ว่ากินไก่อีกมือนึงกิน
ว้าวนี่อะไรนะมือหนึ่งกินไก่มือหนึ่งกินไอติม
พี่เนทบอกว่าพี่วินกินมือนึงไอไก่อะไรเนี่ย
นี่ดูพี่โต
มือนึงไอติม
โอ้โห
แบ่งกันกิน
ข้าวโพด ไปเดินไปกินไปนะจ๊ะ <laughs> จ้า ไป กินแบบอร่อยอร่อยมากอันนี้ยังไม่รวมไปกินข้าวเที่ยงเลยนะเนี่ยดูโอ้โห สุดยอด คนนี้นะคะการถ่ายลงถ่ายรูปการดูพาหลงพาเลทการเล่นเครื่องเล่นไม่สนฉันกินแล้วดูปากเลอะไปหมดดูฉันกินก่อนจ้าไม่เลอะ
กิน ปากฉันเลยป่ะ คือข้าวโพดแบบมันกระเด็นเข้าตาไปเลยอ่ะเมื่อกี้
นี่ จริงเหรอพร้อมถ่ายรูปแล้วเนี่ยหนูเนี่ยสวยงาม
วินมองกูไม่ถ่ายรูปกูจะแกะไก่
<laughs> กำลังจะถ่ายรูปนะคะ บ๊ายบาย ร้านอาหารนะคะ
อยู่ได้หมดเลย
เย้โอ้ย เดี๋ยว Happy birthday Happy birthday โอ้ย Happy birthday ว้าว น่ารักมาก Happy birthday
เปิดวิดีโอหน่อย
Happy birthday
โอ้ยเจอ special ฟูๆแล้วไงทุกคนแล้วเขามีเข็มขัดให้ด้วยซึ่งเข็มขัดอันนี้จะได้ถ้าเป็นแบบ
อันนี้น่ารักมาก
เห็นไหมเขาพูดถึงนิวคอยเลย Happy birthday
อย่างนี้แล้วกัน ดูเอวากิน ช็อกโกแลตนะคะ
อาหารโอเคเลยนะคะ
โอเค เตรียมตัวไปเล่นค่ะ ก็เมื่อกี้นะคะ มือเมื่อกี้ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท ก็อาจจะค่อนข้างราคาสูงหน่อย เพราะว่าเป็นของดิสนีย์โดยตรงเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นต่อแล้วที่เราซื้อ Fast Pass มา ก็จะมี Zootopia Tron Buzz Lightyear Student Draft แล้วก็ต่างๆ นานานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เล่นอีกกี่เครื่องเล่นค่ะ นี่พี่วิน
ไปมา
ดูพี่เนทดูพี่เนทพี่เนทนั่งคนเดียว น่ารักอ่ะ bye bye คุณเนทนั่งคนเดียว นี่
ผู้เหงาหงอย
มุ่งเหงาเพราะเอวาไม่เล่น สนุกมากไม่น่ากลัวเลยนะคะตอนนี้นะคะเข้ามาซูโทเปียแล้วครั้งแรกที่มาเลย
แต่ของเล่นเด็กเลยนะเนี่ย
ก็ซื้อ Fast Pass ไม่งั้นจะต้องต่อแถวเพื่อที่จะค้างเข้าเนี่ย 75-80 นาที โชคดีมาก นี่ซูโทเปีย
นี่ใส่ชุดเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ใส่ชุดเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เอวา
ว้าวน่ารัก ซูโทเปียนะคะ
เฮ้ยแต่ว่ากินนี่เปล่าฟันแคนดี้
อุ้ยน่ารักไอ้มาดูดิ เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลย ดูเอวา เตอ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 
搞什么？
เอวาดูเอวาดู
ดังมากในเมือง ดังที่สุดในเมือง
不担心。一刻。
ได้อีกแล้วสติกเกอร์น่ารักมากวันเกิด
เกิดแล้วก็ยื่นสติกเกอร์
น่ารักมาก
วันนี้ได้สติกเกอร์เป็น100 อันได้นะคะแล้วรู้สึกว่าแต่ละที่ก็จะได้ตี
ได้ไม่เหมือนกัน
ใช่
เป็น Fat Tiger
ว้าว
เราเป็นรถตำรวจไง
ว้าวว้าวว้าว Oh my god Oh my god อะไรเนาะ เอ้ย ตึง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 
ฟินมาก
นี
กำลังเพลิดเพลินอยู่
่ดู น่ารักมากขายของนะคะดู
มันคือไอ้ตัวที่ขายลูกอม
เออใช่ น่ารักมาก น
ที่กินโดนัทแล้วก็มี
ี่ cotton candy ว้า
คน happy ได้ cotton candy นี่มันจะร้านเนี่ย cotton ball มันเป็นร้านของแกะ
พี่โชว์หน่อย ว้าว
ใคร
ก็เหมือนก่อน เย
It's almost time to spread our wings.
้ พร้อมไหมจ๊ะ
For your safety,
<laughs> มันไม่ให้ออกมันซีดไปแล้ว นี่นะคะเครื่องเล่นเป็นอย่างนี้ ว้าวแทนซาเนีย มีกลิ่นหญ้าด้วยอ่ะ ได้กลิ่นปะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปเล่น Buzz Lightyear แล้วก็ Tron นะคะ เป็นอีก 2 อย่างที่ซื้อใน Fast Pass แล้วยังไม่ได้เล่น แต่เอวาไม่ได้เล่นเครื่องเล่นรถไฟเหาะเพราะเอวากลัวนะคะ เอวาก็เลยรอ
อร่อยมากเลยฟังได้ทั้งวัน เพลิน
เมื่อกี้ต่อแถวไปเล่นเครื่องเล่นเมื่อกี้มา ก็ประมาณ 50 นาทีไม่ถึงนะคะในป้ายเขียนว่า
นี่อะไรอ่ะ
50 นาที เราจะรีบเดินตรงไป Tomorrowland
เออเร็วๆดิจะไปซื้อของเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
เร็วๆลูกพี่เนท
ง่วงง่วง
เร็วๆเราจะไปนี่ไง Celebration Cake เนี่ยพี่
ซื้อของเร็ว
เอวาใหญ่มาก
Oh my god
ไปฝั่งขวา อันนี้อาหารไปฝั่งนี้ เอวาจะซื้อให้พี่เนทฟรีอย่างหนึ่งนะคะวันนี้อยากได้อะไรพี่เนท
แม่ดูถ่ายหน้าเลย ฮะ แต่ดีมาก
โอ้
อยากได้ที่นั่งแบบนั้นแหละ
พี่เนทอยากได้แบบนี้
ได้ไหน
อยากได้ที่นั่ง
อยากได้ที่นั่งอ๋ออันนี้ไม่ใช่ที่นั่งอันนี้ผ้าห่มเรามาดูพี่เนทช้อปปิ้งในดิสนีย์นะคะว่าเขาจะได้อะไร
เรามาดูพี่แดดดี้ช้อปปิ้งแดดดี้จะได้อะไร
อ้าวช้อปปิ้งด้วยกันนั่ง
อยากได้แม่เล็ก
ไม่ไปเลือกเองอ่ะเราอุตส่าห์มาเซี่ยงไฮ้ทั้งที
โอ้เดินขอนั่งครับ
ไป
เอวาเธอโคตรแย่เว้ย
เราเป็นคนวัยรุ่นอยู่
เฮ้ยเอวาจะแบบนี้
ไม่ได้นะ
อันนี้น่ารักคุกกี้ คุณพี่ช้อปปิ้งนะคะ
ผู้ใหญ่ต้องใส่ไซส์ L เลย
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักจริง
จะบอกก่อนนะคะทุกคนว่านี่คือแค่โซนหนึ่งถ้าข้างหน้ามันจะเป็นแนวแบบเป็นธีมอย่างเช่นธีมอีสเตอร์ธีมอันนี้จะเป็นธีมแบบเหมือนป่าๆหน่อย
มีหลายโซน ใช่
โอ้สเตอร์อยู่ในกล่องแบบนี้เลยกล่องเขาสวยนี่ราคาเท่าไหร่คะเท่าไหร่2,000
โอ้โหก
บาทตัวนี้แต่กล่องสวยเวอร์
ล่องสวยจริง
อ๋อเขามีแม่เหล็กข้างในมีตัวที่ทำให้แบบติด
มีแม่เหล็ก น่ารักมากทุกคนจริงจังเบอร์ไหนอะ
มีกล่องสุ่มด้วย
<laughs> เลือกจริงจังมากแม
เป็นแบบนี้นะคะที่เอาไว้ใส่เหมือนแบบ
่
เติมเบามากเลยนะ
เออ
เมื่อกี้ตัวไหนเขาบอกว่าเอาไว้ใส่แบบเครื่องประดับใดๆดื้อๆนะจ๊ะ
เป็นอย่างงี้ เอวาบอกว่าน่าจะได้หลายอย่างคือตอนนี้ช็อปมันไม่เหมือนกันแต่เอิญจะเอาตัวนี้
ใช่เพราะว่าเราคือตอนนี้เรากลัวว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปเอาข้างหน้ากลัวว่าบางอย่างมันจะของไม่เหมือนกันก็คือข้างหน้าอาจจะไม่มีของพวกนี้ที่เรามาดูในนี้
น่ารัก แค่สองอัน ไม่เหมือนกัน ใช่ก็เลยจะเอาเลย
ใช่ก็เลยจะเอา ดังมากนะคะตอนนี้บอกเลยยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์
นี่ได้แล้วนะคะ
นี่ของที่เอวาได้นะคะข้างในเป็นขวดน้ำเอวาชอบตั้วนี้มากเขาคือหมาชื่อว่าคุกกี้แอนนะคะเป็นน้องหมาขนปุกปุยชอบ
เอวาได้อันนี <laughs> นี่ได้แล้ว
ตัวนี้ชอบมาก
เย้มาถึงแล้วทรอนเอวาเธอไม่ได้เล่นตื่นเต้นอะไรสตรอเบอรี่ตลอด
เราจะเล่นทรอนครั้งแรกในชีวิตนะคะทุกคน
เอวาไม่ได้เล่น นี่เครื่องเล่นเป็นอย่างนี้ดูจากรูปอันนี้นี่ ยิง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  ยิงตัวแซด เอวาแพ้ต้องเลี้ยงข้าวนะคะที่ยิงบัสไลเอียร์เมื่อกี้
แต่ตอนแรกเน็ตนำหน้าเอวาเกือบ300,000แล้วอยู่ดีๆเอวาพุ่งขึ้น500,000
ใช่ดิ
อ้าวเอวาสตรอเบอรี่ตอนแรกบอกได้1,700,000มั่ว
ทันทีเลย
แล้วทุกคนก็เชื่อได้เรายินดีเลี้ยงนะคนละ500ตามสัญญากันไว้
มาก เอาคนละ 500 เย้ นี่นะคะ
แต่ถ่ายกันอ่ะ9 หยวน
ประมาณ1,100
ใช่
ว้าวของเอวาน่ากินอ่ะว้าว ว้าวน่ารักมาก
ใช่ฉันไปเอาจริงๆซื้อให้เอิญแต่สรุปเอิญมีแล้ว
เอวาซื้อให้ไหน อันไหนเธอซื้อให้ฉัน เออมีแล้วเพราะซื้อเมื่อกี้เหมือนกัน
เพราะว่าเอิญส่งรูปมาในร้านที่เอิญเข้าไปนะคะเพราะคิวที่ร้านที่เขามันยาวแล้วเห็นป่ะเฮ้ยมันมีพวงกุญแจทุกอันแต่ไม่มีอันนี้
อ้าว ทำไม unable อ่ะ
แล้วพี่เนทต่อคิวอยู่เอิญก็รีบหยิบให้เอิญเลยแต่สรุปเอิญบอกว่า เอิญซื้อเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรซื้อให้แต่เอิญเอาไหม
Unable to get a ticket เย้น่าเอาอีกอันหนึ่งเย้จากเอวา
เอาให้เอิญจริงๆ เย้จากเอวาให้เอิญวันนี้ค่ะเป็นของขวัญในวันเกิดเอวานะคะให้เอิญ
ของวันเกิดเอวานะเอวาให้ฉันนะ
ในวันเกิด ให้ระลึกวันนี้ไว้วันนี้วันที่สนุกมากๆแล้วมีความสุขมากๆจริงๆนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Earn Together ด้วยอีก 4,000 ป่ะ
4,000เออไม่เกิน
4,000 คนจะแสนแล้วจะกระโดดเอิญกระโดดรอบใหญ่เอิญจะมีความสุขมากขอบคุณทุกคนมากนะคะที่กดติดตามให้เอิญด้วยนะ
น่าจะ เย้ EP นี้ที่ Disneyland
เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย Love you big man จุ๊บจุ๊บ